สวัสดีครับ อำเภองาวจังหวัดลำปาง รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับมา ปรับแบบนะครับ ชีวิตพวกเราไม่เคยตกต่ำนะครับ ชีวิตมีแต่ สูงสูงตลอด ครับชีวิตขึ้นสูงตลอด ครับชีวิตพวกเราไม่เคยตกต่ำชีวิตเสเว มาปรับแบบนะครับวันนี้มาปรับแบบที่อำเภองาวลำปางนะครับปรับแบบ ก็ หน้างานก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ชีวิตพวกเราไม่เคยตกต่ำนะครับ รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของช่วงอำเภองาว นะครับ ก็อัปเดตนะครับเพื่อนนะครับ ดูการทำงาน การปรับแบบ กว่าจะ ได้นั่งรถไฟกันนะครับก็หลายปีนะครับปี 71 ก็ให้เพื่อนๆได้เข้าถึงบรรยากาศการสร้างทางรถไฟรางคู่นะครับ เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับก็ กว่าจะ ได้นั่งกันนะครับ การทำงาน ตั้งแต่ เท อะไร footing นะครับ เทรากฐาน ด้านล่างนะครับแล้วก็เก็บภาพไป นะครับทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เข้ามาชมคลิป นะครับ นี่แหละการทำงานของ survey ครับ ปรับแบบ ก่อนจะเท หัวเพีย ก็จะเทหัวเสา หัวเสาก็ จะเป็นคานนะครับคาน หัวเสาเอาไว้วางเกเดอร์ นะครับ ก็นี่แหละประมาณนี้นะครับ ไปนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ